ส่วนผลไม้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นของฉันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะแม่เรไร
ก็ทราบค่ะแต่ว่าคุณสุธี ไม่ได้เป็นคนลงแรงนี่คะ คุณสุธีเนี่ยเพียงแต่รับทรัพย์เท่านั้นเอง
เอานะฉันหาบได้พักแค่นี้เองอ่ะไหลฉันไม่ถึงกับสุดหรอก
เอาจริงเหรอคะ
อืมจริงสิอ่ะ อ่ะหาบไปเร็วๆจะหาบละฮะ
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
อ่าอ่าอันนั้นนะอึ๊บอึ๊บแม่เป็นไง
คุณสุธีคุณสุธีทานได้หรือเปล่าคะเนี่ย
กินได้สิทำไมถามทำไมเหรอ
ก็เห็นคุณสุธีทานเหมือนจะทานไม่ลงอย่างนั้นแหละค่ะ
อืมกินลง <laughs> อร่อยมากเลยจ้ะ
อาหารใต้เผ็ดหน่อยนะคะคุณสุธีถ้าไม่ไหวจริงๆทานต้มยำชามนี้ก็พอนะคะ
เออเอางี้ดีไหมแม่ไปเชือดไก่แล้วก็เอาไก่นั้นมาลวนให้คุณสุธีกินดีไหมล่ะฮะ
ได้จ้ะพ่อ
โอ้ยอย่าแล้วครับน้าบัวเผื่อนอย่าลำบากเลย